Air Asia Flight F D three seven zero zero to
สวัสดี
Hanoi International Airport, Vietnam is now ready for boarding.
สบาย ดี ตอนนี้ เรากำลังจะไป เดินทางไป
For your safety, your mobile phone must be switched off before boarding to the aircraft and throughout the flight.
ประเทศจีนนะครับ โดยที่เราจะนั่งเครื่องไป ลงที่ ฮานอยก่อนนะครับเครื่องออกหกโมงสี่
Please have your boarding pass available for the flight attendant to assist you at the aircraft entry.
สิบห้าเรียก แต่หกโมงบอกว่าเรียกครั้ง สุดท้าย เรียกครั้ง สุดท้ายมาสิบรอบ
At this time, we would like to invite guests to
แล้วครับ ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยครับ
zero one zero five,
แต่ว่าผมจะบอกว่าทริปนี้
twelve and fourteen to board first.
ดีมากๆเนื่องจากว่าพนักงานแอร์
All remaining guests, please be prepared and get up for your boarding shortly.
เอเชียสวยมาก ครับ จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าตากล้องใจกล้า
Air Asia wish you a pleasant flight.
จะหันกล้อง ไปทางน้องเขา
Thank you.
ดูดีไหมครับ
จากเวลาที่ยาวนานกับวันวานที่เลยไป จะมีภาพที่ใจยังจดยังจำไว้ทุกคืนวัน ผ่านไปเร็วดูราวเหมือนฝันภาพความหลังครั้งนั้นไม่เคยเก่า ย้ำและเตือนในหัวใจเราตลอดเวลา เปรียบดังเป็นนักเดินทางที่รอนแรมหนทางไกล ย่อมมีเรื่องมากมายมากับทางไกลที่ได้เดินมา สู่ปลาย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงสนามบินนอยใบประเทศเวียดนาม เดี๋ยวอีกสักครู่ ตอนนี้เรารอโหลดกระเป๋าก่อน จะเอาจอแบนเขาไม่เอา เขารอโหลดกระเป๋า ไม่รู้กระเป๋าจะมาครบหรือเปล่า คราวที่แล้วตัวมากระเป๋าไม่มา ก็เดี๋ยวเข้าเมืองกันต่อไปครับ
ล่วงเลยผ่านไปทุกกลืนกับกาลเวลา ไม่พบอะไรยั่งยืน ดุจกระแสน้ำที่ไม่คืนกลับมา หันมองกลับไปก็มีแต่ความ
ฮัลโหล ตอนนี้เรามาถึงสนามบินนะครับ เราออกมาข้างนอกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น minivan ฟอร์มคุณโจ้หามาก็เขาบอกว่า
มินิแวนหนึ่งคันสิบสามคนยี่สิบห้าเหรียญ
หนึ่ง หนึ่งคันสามคนยี่สิบห้าเหรียญ
สิบสาม
เอาเอาครับผมสิบสามคนหนึ่งคันยี่สิบห้าเหรียญ บรรยากาศก็ยี่สิบสามองศา แต่ถ้าวันนี้ฝนตกเดี๋ยวมีคนเสียตังค์
ขับรถฝั่งซ้าย ขับรถฝั่งซ้าย
นี่ก็เป็นที่เป็นที่หน้ารถครับ เป็นพื้นที่ของเราสองคน ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนครับ จะต้องมีอันนี้ครับ ไม่มีขับไม่ออกครับผม
ทำเป็นช่องๆด้วย
เยี่ยวไม่ ไม่อายใครเลย เอาเต็ม
มันไม่หันมาทางนี้ก็ดีแล้วพี่
โอ้
ตอนนี้กำลังหลงกันอยู่นะครับ จุดเริ่มต้นแห่ง backpacker หลง ไม่รู้จะไปไหนดี
หัวหน้าทัวร์ว่าไงครับ
ถึงแล้ว ถึงทะเลสาบ เห็นทะเลสาบแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ซีกไหน
เฮ้ย เราสุดทะเลสาบมั้งเนี่ย
จะถามใครดีวะ
นี่ไง
เปิดแผนที่ตอบ
เราไม่หลงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้
North Face ล้วนๆ สมกับเป็นประเทศที่ ผลิตจริงๆ และ ไม่ว่าที่ไหนครับ เราก็จะเจอนี่ครับ Thai Express Restaurant
หลังจากได้ห้องพักราคาถูก สิบห้าเหรียญ ก็ข้างๆครับ ข้างๆที่พักมีก๋วยเตี๋ยวเฝอ อันนี้สามหมื่นดอง ดูหน้าตา รสชาติ น้ำซุป อร่อย ไว้มากินกัน
ใครๆเขาก็กินเฝอกันทั้งนั้นนะครับ แต่ผมกินนี่ครับ เป็นข้าวเหนียวไก่ อาจจะยังดูไม่เข้าใจ มันเป็นข้าวเหนียวครับ มันเป็นข้าวเหนียว แล้วก็เป็นเหมือนข้าวมันไก่ แต่เป็นข้าวเหนียว ดูดี
ตอนนี้เรามาพิพิธภัณฑ์ โฮจิมินห์ โฮจิมินห์โฮเขาเรียกคนนี้เขาเรียก Uncle โฮอยู่ทางโน้น ข้างในมีศพของลุงโฮอยู่ เดี๋ยวรถพาไปดู เขามีเวลาเข้านะครับ จะเปิดช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย ต้องไปให้ ก่อนบ่ายสองหรือบ่ายสามไม่งั้นปิดหมดเข้า
Oh no no, oh no no. Oh. Xa cuối tận trời, lúc muôn cây ngừng lay, mọi vật như muốn chìm trong bóng đêm tàn, thì em vẫn ngồi Chờ mong mãi một hình bóng ấy. Dù anh đã đi xa rất xa rời em, lòng em vẫn mong người bên em, người cũng sẽ chia mọi yên vui muộn phiền lo âu. Người hỡi hãy mang đến cho em niềm tin my love trong lòng em, trái tim đó vẫn chờ anh yêu em đây quay về bên em. Em hằng tin sẽ có một ngày anh về bên em. Giữa thế giới bao la người ơi anh biết trong tình yêu mãi có một niềm tin không như gió thoáng qua đi. Em hằng mong ta sẽ hạnh phúc để hỡi anh.
ซื้อมาปิดวันจันทร์ดีกว่า อดเลย คือเท่าที่ดูมาในเว็บเขาบอกว่าปิดวันจันทร์แต่วันนี้วันเสาร์ไม่เปิดนะเปิดพรุ่งนี้แทน ก็ อดไปดูลุงโฮ แต่เดี๋ยวไปดูบ้านลุงโฮแทนค่าเข้าคนละสองหมื่นห้าพันดอง เท่าไหร่ห้า ห้ายี่ห้าเจ็ด สามสิบห้าบาท
Tình yêu em với bao đắm say, cớ sao anh ra đi
โฮจิมินห์เฮาส์ บ้านสีเหลืองๆอันนี้ไม่ใช่
người dấu
บ้านโฮจิมินห์จะเป็นบ้านเก่าๆ
Dù anh đã đi xa rất xa rời em,
หลังเล็กๆไปทางนู้น บ้าน
em vẫn mong
เก่าๆหลังเล็กๆถ้าดูใน นี้
người bên em,
จะเป็น
người cũng sẽ chia mọi yên vui
บ้านแบบบ้านๆมาก เดี๋ยวไปดูกันต่อ
phiền lo âu. Người Yeah, yeah, yeah. Hãy mang đến cho em niềm tin my love trong lòng em, trái tim đó
สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้ที่พี่โจ้เขาได้อธิบายไปแล้วนะครับ นี่คือโฮจิมินห์เฮาส์ ทุกคนจะสังเกตว่ามันยิ้มเหมือนกรุงเทพมากก็คือว่าคือตรงนี้น้ำท่วมนะครับ
ไป
เห็นรอยน้ำท่วมไหมครับ
Mãi có một niềm tin không như gió thoáng qua đi, em hằng mong ta sẽ hạnh phúc để hỡi anh dấu yêu. À, à. Hãy mang đến cho em niềm tin my love trong lòng em, trái tim đó vẫn chờ anh yêu em đây quay về bên em. Em hằng tin sẽ có một ngày anh về bên em. Giữa thế giới bao la người ơi anh biết đâu, mãi có một niềm tin không như gió thoáng qua đi. Người ơi Anh biết không?
สองวันพรุ่งนี้ก็นอน พรุ่งนี้ก็นอนดิ นอนสามคืนเลยนะ
North Face ล้วนๆ มีสตั๊ดด้วยเว้ย
Thứ hai là nhân viên lấy một bộ quần áo về nhà tắm. Về đấy.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเดินถนนนะฮะตอนกลางคืน เอ่อมาเดินหาซื้อเสื้อกางเกง North Face รองเท้าไนกี้ ปรากฏว่าเดินแล้วก็ไม่มีเงินดองครับ ก็เลยมาเดินเข้ามาเจอร้านนี้ฮะ ดูคนขายน่ารักด้วย อันนี้ผมผมถามเขาว่าอะไรอร่อยที่สุดอะไรอร่อยที่สุดเขาบอกว่าเขาพูดเหมือนคนไทยเลยครับอร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างสรุปเลยคือคุณอยากจะกินอะไรคุณก็กินคุณไม่ต้องถาม
แล้วสั่งอันไหน
อันนี้ครับอันนี้ครับเป็นขนมที่ดูท่าทางน่าอร่อยมากนี่ฮะมาแล้วครับ
เออ
เราพูดถึงไข่ครับนี่ครับ
อ๋อเคยเคยเห็นแล้วอร่อย
นี่คือขนม อร่อยครับอร่อย
อร่อย
คิดดูขนาด ขนาดท่านยังขนาดขนาดท่านยังทานนะครับ ไปกันไปกันดีกว่าครับ
<laughs> โอเค
และนี่ก็คือบรรยากาศในสถานีรถไฟฮานอย ตอนนี้เรากำลังจะไปชายแดนเล่าไก่ เป็นชายแดน เวียดนามกับจีน
ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟที่ ฮานอยนะครับกำลัง ขึ้นรถไฟ จากฮานอยไปเมืองเลาไกซึ่งเป็นด่านพรมแดนไทยเอ้ยไม่ใช่ไทยสิ เวียดนามกับจีน ก็เป็นรถไฟเป็นรถนอน ทั้งหมด สิบสาม ชีวิตแบกเป้ขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ดูครับดูครับดู
สัมภาษณ์สัมภาษณ์พี่โจหน่อยครับออกหนังสือออกเมื่อไหร่ครับหนังสือ
ไม่มีหนังสือครับ
อ้าวไม่มีหนังสือแล้วครับ
หนังสือชีวิตที่ปิดไว้
ผมจะซื้อคนแรกเลย
ดูครับดูครับดูรถหรูหราครับหรูหราครับสองชั้นครับแต่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราครับ <laughs> ของเราเป็นตู้เขียวนี่ครับตู้เขียว รถไฟฟรีเพื่อประชาชนเวียดนาม
แต่ระบบจุดระเบิด
เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหา
นี่เป็นหัวรถจักร นะครับ
ที่ทรงพลังที่เราจะพาเราไป
ของเวียดนาม
ไปที่ไหนวะ
เรา
อะไรล่าล่าล่า
เราไกลครับเราไกล คุ้นคุ้นตาไหมมันเหมือน หัวรถจักรในเรื่อง Unstoppable
เล็กเบาสโลนี่นะ
ฝรั่งหนึ่งก็งงกันทีเดียว
บอกมือให้ใคร
เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาหาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกทุกคนต่างมีความหวัง จึงมีความหวังเต็มคันรถไฟหัวใจเบ่งบาน เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอด
เป็นไงครับ ห้องเป็นไงครับ เป็นไงครับ
ก็
อ๋อ คุณคุณต้องติดอยู่แล้ว คุณผิดมาตรฐานคนไทย <laughs> คนเอเชีย
ยาวพิเศษ
เฮ้ย ความจริงไอ้โจ้ต้องไปนอนกับฝรั่งนะเว้ย
นี่นะครับ
อ๋อเหรอ
เออ ไฟยุโรป
การ
อืม
ก็เป็นเตียงสองชั้น เป็นเตียงสองชั้นนะครับ เป็นห้องมีประตูปิด นะประตูปิด ก็นอนได้ห้องละสี่คนครับ มีช่องแอร์ลงด้วย อ่า
แต่ตอนนี้ร้อน
ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในแล้วร้อนนะครับ ก็มีอุปกรณ์
อันนี้
อันนี้อุปกรณ์ยังชีพ
ฟรีป่ะวะ
เอ่อ
อ๋อนี่มันเครื่องนี้นี่หว่า
น้ำ
แปรงสีฟัน
snack
นี่แปรงสีฟันนี่
มันบอกว่ามี snack คาดว่าฟรี เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้พาไปเก็บตังค์เพิ่ม
ครับผม
แปรงสีฟันได้ฟรีอยู่แล้วเพราะนี่แปรงสีฟันนี่
อ่า
แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ อยู่ตรงท้ายขบวนไอ้ตรงท้าย
ห้องน้ำเสียตังค์ปะ
ตรงไหนฝั่งนู้นเหรอ
ท้ายตู้ตรงที่เราเข้ามา
อ๋อโอเค
ก็ดีครับ นี่เป็นช่องเก็บของ
เสือเล็กคาราบาวโอ้ย
โลอย่าหยุดนะพี่ ฮาเล่เป็นไงฮาเล่ เวลาฝนตกจ่อย น้ำตาไหลใต้ทางด่วน หลบฝน ตกเปียกช่างมัน เกิดเกิดเปียได้ยัง